หากพวกเรากำลังสบายจงตบมือพลัน หากพวกเรากำลังสบายจงตบมือพลัน
สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ช่อง บริ้งค์ไบรท์ YouTube เราจะมารีวิวกล่องเซอร์ไพรส์ เราจะมาลุ้นกันว่าข้างในกล่องนี้มีอะไรให้เราเล่นมั่ง เปิดเลยครับ
เปิดอันนี้ลูกใจเย็นใจเย็นเปิดอันนี้ก่อนอันดับแรก
เฮ้ยเปิดออกมาแล้ว มีอะไรมั่งเนี่ย
ให้หนูเปิดสิ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย โอ้ มีอะไรมั่ง
รถไฟโทมัสมีควัน
มีรถไฟโทมัสด้วยเหรอ
ใช่
แล้วน้องไบร์ทได้อะไรครับ
เอาวางตรงกลางลูก
โอ้น้องไบร์ทได้ ช็อกโกแลตถ้วยร้อนเฮ้ย
อย่าแย่งกันอย่าแย่งกัน
ช็อกโกแลตถ้วยร้อนนะบอสเคยกินไหม เดี๋ยวเรามากินช็อกโกแลตถ้วยร้อนกันก่อนนะ มาเอารถไฟมีควันจอดไว้ก่อน
มันจะแก
เดี๋ยวเรากินช็อกโกแลตเสร็จแล้วเรามารีวิวรถไฟกันต่อนะ โอเคไหมบอส
โอเค
โอเค อ่ะเราทำทีละขั้นตอนเลย
อ๋อ นี่ ถาดพลาสติกอันไหนอันนี้ นี่ช็อกโกแลต
นี่ช็อกโกแลต
โห
โอ้
มาเป็นขวดเลยพ่อ
โอ้น้องบิง แล้วก็มีมาร์ชเมลโล่ด้วย
ไม่แย่งกันสิคะเด็ก
เฮ้ยมาเป็นขวดเลยนี่
ใช่
เอ้ยอยากกินไหม
บอสอยากกินไหมลูก อยากกินอยากกิน
อันนี้คืออะไรอ่ะ
แล้วเรา
ตัวนี้ก่อน
อันนี้เนี่ยที่ทำให้ร้อนมาขั้นแรกเรามาบีบ ใส่ก่อน
อันนี้เอาไว้กิน
นี่ช็อกโกแลตที่เขาให้มาเยอะเหมือนกันนะพ่อ
โหเต็มถุงเลยอ่ะ
โอ้
ใช่
เจ็บ
เราก็ฉีกตรงนี้เล
เฮ้ยกินน้ำกันนะวิ่งวิ่งวิ่งกินน้ำ
ย
นี่เราจะใส่ในนี้ใช่ไหม
นี่พ่อพลาสติกอันนี้
เอาแบ งวิ่งกินน้ำ
บีบใส่เลยนะคะ
บีบใส่เลยไม่คิด ตอนนี้เราบีบช็อกโกแลตลงแล้วอึ๊บ โห ตอนนี้ช็อกโกแลตจะมีความแบบ
ข้นอยู่
ใช่ มีความข้น มีความหนืด ถ้าเราเอามาร์ชเมลโล่ไปจุ่มอ่ะ มันก็จะไม่ค่อยติด
ใช่
เพราะมันข้นมากๆ เติมน้ำแล้วนะครับ เติมน้ำแล้วนะครับ อุ้ยเติมน้ำแล้ว
แค่ไหนอะน้ำอะไม่เห็นอะ น่าจะถึงแล้วมั้ง
ใช่
บี
อุ้ย ปิดฝา ว้าว ช็อกโกแลตเราจะเกิดความร้อนขึ้นมา
อย่านะอย่าพึ่งนะ
อุ้ยบีระวังนะ ระวังมันร้อนนะลูก
เบี้ยงวางร้อน
ใช่ เราต้องคอยระวังให้ดี
ทิ้งไว้1 นาที1 นาทีมี60 วินับ1 ถึง 60
มันยังไม่ร้อน 1 2 3
2 3 ตอนนี้เรารอกันอีกแป๊บหนึ่งนะครับ พ่อแบงค์คิดว่าเดี๋ยวมันต้องมีควันโผล่ขึ้นมา คล้ายๆรถไฟมีฟันของบอสเลยอ่ะ
เฮ้ยมีแบบอันเนี้ย
ไหนหยิบมาดูสิ ระหว่างนี้เรามารีวิวของเล่นบอสไหม
ใช่
ไหนบอสลองสิ มีเสียงแล้วก็มีควันหรือเปล่า เราไปเอาไปวางใกล้ๆถ้วยร้อนเลย
อู้
บอสเอาวางไว้ตรงนี้
อุ้ย
นี่ตอนนี้นะครับเรามีรถไฟมีควันนะครับแล้วก็ เราก็ช็อกโกแลตถ้วยร้อนนี่เรามาดูกันว่า ควันออกมาแล้วครับ โอ้โหอย่าเอามือไปโดนควันอาจจะร้อนได้ ร้อนไหม หูร้อนจริงๆด้วยถ้าเอามือไปโดนน่ะ บอสลองสิเนี่ยเอาสูงๆตรงนี้อย่าเอาไปต่ำๆนะเอาสูงๆได้ โอ้เป็นไงครับ เป็นไงเริ่มมีความร้อนเลยใช่ไหม
ใช่
ร้อนไหม
ไม่
บอสแล้วรถไฟของเรามีควันแบบนี้ไหม ตอนนี้นี่ควันของถ้วยร้อนเราพุ่งแรงมากๆเหมือนรถไฟของเราเลยเด็กๆนั่งเก้าอี้ของตัวเองเลยครับตอนนี้
แบบนี้ อ่ะ
ถ้วยเริ่มร้อนแล้วเราจะได้มาชิมมาร์ชแมลโล่กัน
หนูกำลัง
ตอนนี้เราไม่รู้นะว่าช็อกโกแลตเราละลายยังแต่ว่ามีควันพุ่งออกมาเยอะมากๆโอ้เหมือนเวลาเราต้มน้ำแล้วน้ำเดือดเลยนะเพื่อนๆลองจิ้มได้เลยครับเด็กๆ
โอ้ เฮ้ยมาหาเรา มาหาทุกคนนี้
ใช่ควันมันไปเข้าหน้าบอสเลยเหรอ
ใช่
บอสลองจิ้มเลยลูก บิงอันนั้นของบอสหรือเปล่า
ใช่
นี่ไบร์ทเริ่มแล้วหุยจิ้มได้แล้ว มันเริ่มเหลวแล้วไม่กิฟ
ได้กินได้เลย
งั้นเราก็กินได้เลยนะสิกินเลย
ร้อนไหม
ระวังโดนไอร้อนนะไม่น่าร้อนนะ
กินเลย
อุ่น
อุ่นๆ
อุ่น
หูโอ้โหโห
ๆหนู
จิ้มยืดจิ้มยืด
แบงกินอะไรไหมอันเนี้ย
ช็อกโกแลตถ้วยร้อนของเราน่ากินมาก
กินอะไรไหมอันเนี้ย
กินได้แต่ว่าเราต้องนั่งลงลูก
เป็นไงบิง
เยี่ยม
กินได้เลยครับ โอ้บอสไม่จิ้มเหรอ
เยี่ยม
บอสไม่ชอบจิ้มส่วนคนอื่นชอบจิ้ม
ไม่
ถ้าใครชอบจิ้มก็เอาไปใกล้ๆหน่อย บาย
แล้วหมุนมันนิดนึงหมุนมันนิดนึงไม่จิ้มแล้วก็เอาขึ้นมาแล้วหนูก็
จิ้มช็อกโกแลตหมุน นี่เดี๋ยวแม่กิฟทำให้ดู จะได้ไม่หยด
หมุนอย่างนี้
โอ้
เยี่ยม
ของโปรดน้องไบร์ทเลยนะ
ใช่อร่อยมาก
ช็อกโกแลตอะไบร์ทชอบกินช็อกโกแลตมาก
บิงเอาอันนี้อ่ะ
ร้อนอ่ะ
ร้อนไหมตรงถ้วยเขาจะร้อนมากนะเด็กๆไม่ต้องไปจับ
จับนิดนึง
นี่เวลาจุ่มเราก็ค่อยๆหมุนๆหน่อยจะได้ไม่ยืดแล้วก็ไม่หยด
บิง
ไบร์ทหมุนนั่นแหละลูกแบบนั้นเก่ง
นี่ที่หนูกัดไว้อ่ะ
นั่นแหละลูกแบบนั้นเก่งมันจะไม่ยืดแล้วก็ไม่หยด
นี่ก็เป็นนี่
อ่ะให้บิงลองชิม
มันแบบน่ากินสุด
อร่อยอร่อย
ไว้กินทั้งอันเลยอ่ะ
ใช่กินแบบน่าอร่อยมากอะไบร์ทอะ
เยี่ยม
เยี่ยมไหม
เยี่ยมมาก
แสดงว่าขนมชิ้นนี้ ผ่านไหมอร่อยเลยใช่ไหม
ผ่าน
เด็กๆชอบ
ให้100 คะแนน
ให้10 เต็ม 10 คะแนนเลยหรือว่า100 เต็ม 100 เลย
ใช่
ต่อไปนะครับเราจะให้บอสจิ้มมั่งไม่ได้บอสต่อไปบอสต้องจิ้มแล้วมาเรามาดูกันว่าบอสจะทำได้ไหม
ว่าจะใช้ต้มอ่ะ
ได้เมื่อกี้จิ้มส้อมให้หน่อย
เอาไหนเอานั้นก็ได้
บอสพร้อมไหม เดี๋ยวก่อนนั่งลงก่อน เอาเก้าอี้มาใกล้ครับ เรามาเอาใจช่วยบอสด้วยนะ บอสเป็นคนกลัวนะกลัวช็อกโกแลตมันจะร้อนดูซิว่าบอสจะกินได้ไหมเอาแล้วเฮ้ยบอส เป็นไงครับ
ร้อน
เอาเข้าปากไปเลยครับหายร้อนแล้วเป่าก่อนทีนึง อ่ะเข้าปากเข้าปาก
ร้อน
เข้าปากเร็วเดี๋ยวหกเดี๋ยวหก ใช้ได้ไหมครับหายร้อนยัง
หายแล้ว
โอ้โห อร่อยไหม แบบไหนอร่อยกว่ากันระหว่างจุ่มกับไม่จุ่ม
จุ่ม
จุ่มอร่อยโอเค นี่ดูน้องไบร์ทมากต่อไปตาใคร
อุ้ยบิงโดนเหรอลูกร้อนหนูอย่าไปโดนถ้วยนะถ้วยมันร้อน
ต่อไปตาน้องบิง ตอนนี้ถ้วยยังร้อนอยู่มีควันขึ้นมาด้วยระหว่างที่เรากิน
อย่าไปโดนนะ น้
เสียงอยากเอารถไฟควันอันนี้
ได้เลยครับเอาได้เลย รถไฟควันของบอส
ไอ้เราเดี๋ยวเกือบร่วง
ำอันนั้นบิงกัดไปแล้ว
เกือบร่วง
อะไรไม่รู้
โหตอนนี้เด็กๆกินอย่างอร่อยอร่อยมัดเมลโล่เหลือนิดเดียวละ
จะกิน อันนี้คนหนูพี่ไปจะกินอ่ะ
บอสเอาอีกเหรอไอ้ปะ จุ่มไหม
ไม่สิ
จุ่มเหอะ
เอาทีเดียว
จุ่มช็อกโกแลตเถอะ
ทีเดียว
ทีเดียวพอแล้วเหรอโอเคโอเค ไบร์ทมั่งดูไบร์ทมั่ง ไบร์ทชอบจุ่มแบบจุ่มให้เต็มเลยใช่ไหมโอ้โหไบร์ทจุ่มแบบเยอะเลยอ่ะ พอยังพอยัง พอแล้วก็ได้
ระวังโดนถ้วยนะ
ละมุนไหมลูกฟินไหมไหนทำหน้าฟินสิ โอ้โหฟินมากๆโอเค ขนม จอยมัชเมลโล่เป็นขนมช็อกโกแลตถ้วยร้อนกลิ่นวานิลา อร่อยมากๆงั้นสำหรับคลิปนี้เราก็ลาไปก่อนฝากเพื่อนๆกดติดตามเป็นกำลังใจช่อง บริ้งค์ไบรท์ด้วยนะบ๊ายบาย